ทำไมคุณผู้หญิงถึงทาน finasteride ไม่ได้นะคะ หนึ่งในผลข้างเคียงของ finasteride อันหนึ่งก็คือไม่ควรทานในคุณผู้หญิง เพราะคุณผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ ถ้าสมมติเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีผลต่อการสร้างอวัยวะของเด็กได้ ดังนั้นเราจึงไม่แนะนำยา finasteride ในคุณผู้หญิงหรือแม้กระทั่งยาทานะคะ และคุณผู้ชายที่รับประทานยาตัวนี้อยู่ หมอก็ไม่แนะนำให้บริจาคเลือดค่ะ เพราะว่าการที่เราบริจาคเลือดโดยที่เรารับประทานยาตัว finasteride อยู่เนี่ยอาจจะทำให้คนที่ได้รับเลือดถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ อาจจะทำให้การตั้งครรภ์ของเขามีปัญหาได้ คุณผู้ชายนะคะ หลังจากที่หยุดยา 1 เดือนแล้วก็สามารถบริจาคเลือดได้ค่ะสำหรับการรักษาผมบางในคุณผู้หญิง ด้วยยา finasteride ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ควรจะรักษาในคุณผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วค่ะ ยังสามารถใช้ยาตัวนี้นะคะ รักษาผมบางจากกรรมพันธุ์ร่วมกับตัวไมน็อกซิดิลที่เป็นยารักษาหลักได้เช่นเดียวกันค่ะ หากว่ามีข้อสงสัยใดๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผมการรักษาผมหรือการปลูกผม สามารถสอบถามหมอได้เลยนะคะ หรือว่าลงไว้ที่คอมเมนต์หรือติดตามหมอได้ที่ช่องทาง Facebook Instagram นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube Dr. Tarinee Hair Clinic หรือหมอแก้ว Dr. Tarinee Hair Clinic ได้เลยนะคะ